เรียนคณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่าน กระผมนายอดุลกัลยาแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เสนอเพื่อขอมีวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ขออนุญาตนำเสนอบริบทของวิทยาลัยครับ วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี เป็นวิทยาลัยขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับปวช ปวส และปริญญาตรี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน เป็นวิทยาลัยที่มีความพร้อมด้านสถานที่เทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับ สำหรับสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านแบบ อาร์ ซี โดยใช้ชุดการสอนร่วมกับเทคนิคการสอนแบบเน้นสมรรถนะทักษะการปฏิบัติงาน และกระบวนการสอนแบบ เอ็ม ไอ เอ พี ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จากการศึกษาสภาพปัญหา และการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเครื่องส่งวิทยุในสถานศึกษาพบว่า ผู้เรียนส่วนใหญ่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ขาดทักษะการปฏิบัติ และขาดทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม สื่อและวิธีการสอนของครูผู้สอนไม่น่าสนใจ ประกอบกับวิธีการจัดการเรียนรู้แบบเดิม ที่เน้นการบรรยายและการสาธิต ทำให้ผู้เรียนขาดโอกาสในการปฏิบัติด้วยตนเอง ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนไม่ผ่านเกณฑ์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาเครื่องส่งวิทยุ ระดับชั้น ปวชสาม กลุ่มสอง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ กระผมในฐานะครูผู้สอนและคณะครูแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบไปด้วยคณะครูจำนวน สิบเอ็ด ท่าน ได้ประชุมและพูดคุย พี แอล ซี เกี่ยวกับสภาพปัญหาของผู้เรียนพบว่า ผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถต่อวงจรทดลอง เพื่อหาคุณสมบัติของวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านแบบ อาร์ ซี ได้ ซึ่งเป็นหัวใจในการสอนวิชาเครื่องส่งวิทยุ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสอนทบทวนความรู้เดิม เพื่อจะเชื่อมโยงสู่องค์ความรู้ใหม่ค่อนข้างมาก ทำให้นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ไม่ผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด ภาพรวมร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนเต็ม จึงได้ข้อสรุปจากการ พี แอล ซี ร่วมกันว่า กระผมต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการปฏิบัติงาน คิดค้นจัดทำชุดการสอน เทคนิคการสอน นำมาใช้และพัฒนาทักษะการปฏิบัติ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน จากนั้นกระผมได้ศึกษาตำราและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครูประจำกลุ่ม พี แอล ซี เพื่อหาสื่อและวิธีการสอน ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะ และกระบวนการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นตอน สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง จากประสบการณ์จริง ผ่านการปฏิบัติกิจกรรมในห้องเรียน รวมทั้งสื่อใหม่ๆที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความอยากรู้อยากเรียนมากขึ้น กระผมได้จัดทำชุดการสอน โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบเน้นสมรรถนะทักษะการปฏิบัติงาน ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ เอ็ม ไอ เอ พี เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน ทดลองหาคุณสมบัติของวงจรได้ กระผมได้คิดค้นชุดการสอนและปรับเปลี่ยนสร้างสื่อที่หลากหลาย ได้แก่สื่อนำเสนอ PowerPoint ใบความรู้ ใบงานกลุ่ม รายบุคคล แบบฝึกหัด แบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนพร้อมเฉลย สร้างแบบประเมินแบบสังเกตเพื่อวัดผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นสมรรถนะทักษะการปฏิบัติงานของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ เอ็ม ไอ เอ พี มีลำดับขั้นดังนี้ครับ ขั้นนั้นขั้นนำเข้าสู่บทเรียน Motivation ครูผู้สอนทักทายสวัสดี พร้อมทักทายสอบถามผู้เรียน ครูผู้สอนให้ผู้เรียนศึกษาเนื้อหา จากความรู้ จากใบความรู้ซึ่งครูผู้สอนได้มอบหมายให้ศึกษามาล่วงหน้าจากชั่วโมงที่แล้ว ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ครูนำเข้าสู่บทเรียนโดยใช้สื่อเสนอ PowerPoint ครูผู้สอนอธิบายลักษณะของวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านแบบ อาร์ ซี ครูผู้สอนแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ ครูผู้สอนให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน สิบ ข้อเป็นรายบุคคล ผ่านระบบ Google Form โดยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ครูผู้สอนทบทวนความรู้เดิมเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับเนื้อหาใหม่ที่จะเรียน ครูผู้สอนอธิบายเนื้อหาเดิมและตั้งคำถาม เพื่อตรวจสอบความรู้เดิมของผู้เรียน ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาใหม่ ขั้นที่สอง ขั้นให้เนื้อหา Information ครูผู้สอนให้ผู้เรียนศึกษาเนื้อหาจากใบความรู้เพิ่มเติม ซึ่งศึกษามาล่วงหน้าแล้ว ครูผู้สอนใช้คำถามกระตุ้นความคิดของผู้เรียน ครูผู้สอนอธิบายเรื่องวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านแบบ อาร์ ซี ด้วยสื่อนำเสนอ PowerPoint ครูผู้สอนยกตัวอย่างการนำวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านไปใช้งานต่างๆ ครูผู้สอนร่วมกับผู้เรียนสรุปเนื้อหาเรื่องวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านแบบ อาร์ ซี ขั้นที่สาม ขั้นประกอบกิจกรรมการเรียนแอปพลิเคชัน ครูผู้สอนจัดกลุ่มให้ผู้เรียนใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสามต่อหนึ่ง โดยคละคนเก่งปานกลางและอ่อน ครูผู้สอนสาธิตการต่อวงจรผ่านทีวีโปรเจคเตอร์ และเครื่องฉายภาพสามมิติ ครูผู้สอนมอบหมายให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มปฏิบัติตามขั้นตอนการปฏิบัติงานในใบงานและใบมอบงานกลุ่ม ครูผู้สอนเป็นผู้ช่วยเหลือคอยแนะนำผู้เรียนขณะปฏิบัติกิจกรรม และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนซักถามเมื่อมีปัญหาอย่างใกล้ชิด พร้อมให้คำแนะนำ ครูผู้สอนแจ้งให้ผู้เรียนสรุปผลการทดลองในใบงาน พร้อมทำแบบฝึกหัดและช่วยกันสรุปใบงานกลุ่ม ที่จะนำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูผู้สอนสุ่มกลุ่มผู้เรียนออกมาเสนออภิปรายหน้าชั้นเรียนทีละกลุ่ม ครูผู้สอนและผู้เรียนรับฟังและแนะนำข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง พร้อมปรบมือให้กำลังใจและกระตุ้นแรงจูงใจในการเรียนรู้ ขั้นที่สี่ สรุปผลโปรเกรส ครูผู้สอนและผู้เรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปรายละเอียด เพิ่มเติม ปัญหาอุปสรรค พร้อมเฉลยผลการทดลองตามใบงาน ครูผู้สอนมอบหมายงานให้ผู้เรียนไปศึกษาเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆ ครูผู้สอนให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน สิบ ข้อ ผ่านระบบ Google Form ครูผู้สอนกับผู้เรียนร่วมกันเฉลยแบบฝึกหัดและแบบทดสอบหลังเรียน สำหรับการวัดผลและประเมินผล คะแนนจากแบบทดสอบหลังเรียน คะแนนจากทำแบบฝึกหัด คะแนนจากการประเมินจากการสังเกตทั้งรายบุคคลรายกลุ่ม เกณฑ์การผ่านร้อยละเจ็ดสิบ ผลการแก้ปัญหาจากการนำชุดการสอน มาใช้จัดการเรียนรู้ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบเน้นสมรรถนะทักษะการปฏิบัติงาน ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ เอ็ม ไอ เอ พี ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลลัพธ์ผู้เรียนดังนี้ครับ ด้านความรู้จากการทำแบบทดสอบหลังเรียน จากการประเมิน เสนออภิปรายกลุ่มและจากการทำแบบฝึกหัด ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ เจ็ดสิบ ของผู้เรียนจำนวน สิบสาม คน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านทักษะจากการประเมินผลสมรรถนะทักษะการปฏิบัติงานตามใบงานที่ สามจุดหนึ่ง จากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้รายบุคคล จากการสังเกตพฤติกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ เจ็ดสิบ จำนวนผู้เรียน สิบสาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์จำนวน สิบสาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าผู้เรียนมีความรู้และทักษะกระบวนการปฏิบัติงาน เกี่ยวกับวงจรกรองความถี่ต่ำผ่านแบบ อาร์ ซี อย่างเป็นขั้นตอน สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ อำนวยความสะดวกให้เกิดการเรียนรู้ กระผมขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมการนำเสนอในครั้งนี้ สวัสดีครับ